ได้เนื้อเศษโคขุนมาแต่แมคโคร สิพากันเอามาแกงจ้ะ มื้อนี้บ่มีหมากอึแกงใส่ ก็ติดใจตั้งแต่มื้อพู้นละหญิงที่แกงไก่ใส่หมากอึหั้นน่ะ รู้สึกว่ามันหวานแซ่บแหมจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาแกงเนื้อเนาะจ้ะ แกงเนื้อใส่ใบผักอีเลิศหญิงเอ้ย ฝนตกรินใส่นะคะ ผักอีเลิศอยู่ข้างห้องกำลังงามเนาะจ้ะ เฮ็ดอย่างเดียวก็บ่แล้วเด้หญิง สิทอดปลาทูนำจ้ะ มื้อนี้ทอดปลาทูกินแซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งโลดหญิง ใบผักอีเลิศไปเก็บมานะคะ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ มีไผเคยกินบ่ใบผักอีเลิศนี่ เขาเจ้ากินกับตำหมากตอง ฉันก็ลองเบิ่งก็แซ่บเด้หญิง กินกับตำหมากตอง ตำหมากม่วงเนาะจ้ะ มาเข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำกันเลย เอาพริกแกงนะคะ ก็สิมีหอมแดง ตะไคร้เนาะจ้ะ แล้วก็หมากเผ็ดนะคะ หยอดพริกแกงลงไปแหน่จักหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันเนาะจ้ะ เอามาคั่ว คั่วใส่เนื้อให้มันหันนะจ๊ะ คั่วจักหน่อยก็เอาน้ำล้างครกเทใส่ กะว่าหม้อเดือด บัดทีนี้นะคะ มาปรุงรสนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวจ้ะ บ่มีหมากอึหญิง มื้อนี้ขี้คร้านไปตลาดนะคะ ผักสวนคอกสวนครัวก็เก็บเอาอยู่ข้างห้อง แล้วก็วัตถุดิบที่มีในตู้เย็นเนาะค่ะ ก็เลยสิใส่มะเขือน้อยไปแทนนะคะ แม่นผู้ใดเคยกินบ่จ้ะหญิง แกงเนื้อใส่ใบผักอีเลิศ ใส่ผักอีตู่จ้ะพี่น้องคะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อ ฝนตกรินจ้ามื้อนี้ กะที่เห็นน้ำข้นๆนี่ ซุมสันตำข้าวเบือใส่นำเด้อจ้ะหญิง ถ้าผู้ใดบ่มักข้าวเบือกะโรยเป็นข้าวคั่วหลังจากที่เฮาแกงสุกแล้วก็ได้จ้ะ มันจะเพิ่มความนัวความหอมให้แกงของเฮาเนาะค่ะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักหม้อไว้นะคะ มื้อนี้ทอดปลาทูแล้ว เฮาก็ต้องมีตำถั่วเนาะหญิง สิตำหมากถั่วกินใส่หมากกอกค่ะพี่น้องคะ ตำแซ่บๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่นผู้ใดมักกินตำหมากถั่วมุ่นๆแบบซุมสันบ่ แฮ่งมุ่นแฮ่งนัว ฉันว่าแฮ่งตำมุ่นมันแฮ่งเข้าเนื้อเนาะจ้ะหญิง เบิ่งเนื้อหมากกอกบ้านฉันโลดต้นนี่หญิงเอ้ย ฉันสิบอกอีพ่ออีแม่ว่าอย่าไปบักเด้อ เนื้อหมากกอกงามๆค่ะ หน่วยใหญ่นำ เอามาตั้งแต่สงกรานต์พู้นหญิง เอามาแต่บ้านนะคะ เป็นกระสอบเลยหญิง ฉันเอามาแจกห้องหญิงแฮกกี้แน่ แจกห้องหญิงเปิ้ลแน่ แล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ อยากกินยามใดก็เอามาละลายน้ำแข็งตำกินแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มะกอกนี่ได้มาอย่าถิ่มเด้อ คันย้านมันเสียหั้นให้ฟ้าวเอาเข้าช่องฟรีซโลดหญิง ตำหมากถั่วของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำหน่อยๆจ้ะหญิง ตำหน่อยๆกินกับทอดปลาทู เพราะว่าได้เป็นแจ่วเนาะจ้ะ พอได้ญาดกันหญิง ส้มๆเค็มๆเผ็ดๆหญิงเอ้ย มาเด้อ มากินแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้กับข้าวกับปลาจักอย่างเนาะ ตำหมากถั่วแล้วแล้วยังบ่แล้วจ้า อันนี้สิเป็นอั่วกบเด้อจ้ะ กบยัดไส้เนาะจ้ะ มันก็สิเป็นเพิ่นฟักกบมุ่นๆ ฟักกบฟักเขียดนะจ๊ะ เข้าไปยัดในท้องกบเนาะจ้ะ ก็สิมีเครื่องสมุนไพร พวกตะไคร้ ใบมะกรูด ผักกะแยงจั่งซี้นะ ปรุงรสเข้าไปยัดเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดเคยกินอั่วกบ สั่งซื้อมาจากน้าอยู่บ้านจ้ะพี่น้องคะ ลาวก็เป็นครีเอเตอร์คือกันนี่แหละ ญาติทางอ้ายชัยเหวงเนาะจ้ะ สั่งซื้อนำลาวมา 400 หญิง เอามากินแซ่บๆ หญิงเอ้ย ลาวเฮ็ดแซ่บหลาย เอฟซีก็ถามเข้ามา ก็ปักพิกัดก็แจ้งไปแล้วเนาะจ้ะว่าไปสั่งซื้ออยู่ไสนะคะ กับข้าวกับปลาของเฮามื้อนี้มีทอดปลาทู มีตำถั่ว มีแกงเนื้อ มีอั่วกบ มาเด้อพี่น้องเอฟซีเด้อ มากินแซ่บๆนำกันจ้า กินจุ่มกินซุ่มคือเก่าค่ะ มื้อนี้พากันนึ่งข้าวเหนียวกินหญิงเอ้ย ข้าวเหนียวกะใกล้หมดละ บัดเมือบ้านจั่งสิพากันเอาลงมานะคะ กินกันสี่ห้าคนหญิง แต่ละมื้อละเว็นเลิกการเลิกงานมาก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินแบบนี้แหละค่ะ เบิ่งอ้ายชัยเหวงโลด อั้วกบของมักลาวยัดใส่ยัดใส่หญิงเอ้ย ข้าวก็ติดมือพอข้าวเนาะค่ะ นึ่งข้าวใส่กระติก ถ้าใส่กระติบข้าวมันพันแห้งไวหลาย หญิงก็เลยเอาผ้าขาวฮองแล้วก็นึ่งใส่กระติกไว้แบบนี้ กินดึกๆก็ยังบ่เย็นอยู่จ้ะ ข้าวมันจะอุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ มา มา มาสูตรแกงเนื้อนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เนื้ออ่อนๆ เนื้อเปื่อยๆนะคะ บ่ต้องต้มโดนเลย ซื้อเนื้อโคขุนมาเนาะจ้ะหญิง มาแกงใส่ผักอีเลิศก็เข้ากัน เข้ากันอยู่นี่ นึกว่าผักอีเลิศนี่มันสิแกงได้แต่อ่อมหอยเนาะหญิง แกงใส่เนื้อก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ไปแล้วหญิง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆคนนะคะ สำหรับการติดตามสนับสนุน และก็อุดหนุนสินค้า อุดหนุนขนมจีนของเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดอยากสั่งซื้อกะทักแชทเพจมาได้เลยเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะหญิง เหลือแต่ลายถ้วย สวัสดีจ้า